โอเค อันดับแรกนะคะ เราก็เปิดหน้าแอปขึ้นมาก่อนนะ แอปจะเป็นตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Youpik YOUPIK ค่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปนะคะ โอเค หน้าแรกเข้ามาจะเป็นแบบนี้นะคะ ของในแอปทุกสิ่งทุกอย่าง Everything Jingle Bell คือเราสามารถที่จะเอาไปทำ Dropship ไปทำ Affiliate ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวแฟร์จะพาไปดูแบนเนอร์ข้างบนก่อนนะคะ คือด้านบนตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละอันนะ เดี๋ยวอันแรกก่อน อันแรกจะเป็นมหกรรมช็อปมันแชร์สนั่นแห่งปีนะคะ โอเค พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะ อันนี้สำหรับคนที่สมัครเป็น Youpik แบบทดลองนะคะ Youpiker แบบทดลองในราคา 99 บาท คือวันที่ 3 ถึงวันที่ 10อะค่ะ เราจะสมัครเหมือนซื้อคู่มือเป็นสมาชิก อีบุ๊กเนี่ยค่ะ ในราคา 99 บาท และวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 นะคะ เราก็เอาสินค้าในแอปเนี่ยค่ะ อะไรก็ได้ไปขายให้ได้ค่าคอม 11 บาท แค่นั้นเราก็ได้เป็น Youpiker ตลอดชีพแล้วค่ะ ไม่ต้องมีการรักษายอด ไม่ต้องมีการต่อสมาชิก วันไหนหรือว่าเดือนไหนเราอยากขายก็ขาย ไม่มีการตัดอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือสมัครครั้งเดียวก็คือจบเลย โอเค เดี๋ยวแฟร์พาเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปดูนะคะว่า อันนี้คือเราเอาไปขายได้หมดเลยนะ เดี๋ยวแฟร์จะให้ดูก่อน อย่างสินค้า แฟร์จะเข้าไปตัวเครื่องหนีบผมนะ ของ Natasha ตัวนี้ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่า โอเค อันเนี้ยปกติมันราคา 499 ใช่ไหม ถ้าหากว่าเราทำ dropship หรือว่า Affiliate เอารูปลงขาย แล้วก็มีคนสั่งซื้อหรือว่า แล้วเราก็มาคีย์ที่อยู่ลงในระบบอย่างเงี้ยค่ะ คือเราซื้อให้ลูกค้า เราก็จะได้ cashback เงินคืน อันนี้ 121 บาทนะคะ โดยประมาณ สินค้าใน Youpik อะค่ะ ถ้าหากว่าเป็นสินค้าแบรนด์ก็คือจะมาจากเจ้าของแบรนด์โดยตรงเลยนะคะ ถ้ามาจากต่างประเทศมาจากโรงงาน Alibaba ค่ะ เพราะว่า Alibaba เป็นบริษัทแม่ของ Lazada และ Lazada ก็เป็นบริษัทแม่ของ Youpik เลื่อนลงไปดู อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ทักแฟร์มาอีกทีนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเนาะว่าพวกค่าคอมมันจะอยู่ด้านล่างอะค่ะ ของทุกชิ้นเลย ถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกมันก็จะมีขึ้นให้ดู ถ้าเราเอาไปขายเราก็จะได้ค่าคอม แนะนำว่าเราควรขายหลายๆชิ้นหลายๆหมวดนะคะ ถ้าง่ายที่สุดเลยก็คือการเอาไปลงใน Marketplace ใน Facebook ค่ะ อันนี้ง่ายสุดแล้วสำหรับมือใหม่เลย ขั้น Advanced เดี๋ยวเราค่อยมาศึกษากันทีหลังนะ ก็เป็นของใช้ทั่วไปเลยค่ะ มีทั้งสินค้าแบรนด์ สินค้านำเข้า สินค้าจากเจ้าของร้านร้านใหญ่ๆใน Lazada อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มามี่โปโกะ เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวขายดีนะคะ แฟร์เอาลงขายในเพจ มีคนทักมาทุกวันเลย บางทียังลงของไม่เสร็จนะ ก็ยังมีคนสนใจ อันนี้อันที่1นะ ส่วนอันที่2 เปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่ ดูดิรองเท้า 89 บาท ก็ถูกมากนะ ไปไหนนะ อันนี้เป็นสินค้านำ คิดว่าน่าจะเป็นสินค้านำเข้า เดี๋ยวกดเข้าไปดูได้อะ โอ้ย ส่งที่ไทยด้วย การจัดส่งใช้เวลา 2-4 วันเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าใน Youpik เราเก็บเงินปลายทางได้แทบจะทั้งหมดเลยนะคะ 95% คือเก็บเงินปลายทางได้ อาจจะเป็นบางชิ้นที่อย่างสินค้าใหญ่ๆอย่างทีวี แต่ส่วนใหญ่ทีวีก็เก็บปลายทางได้นะ จะมีแค่บางยี่ห้อบางเครื่องเท่านั้นค่ะ ต้องเข้าไปเช็คดีๆ อันนี้ค่อยมาเรียนทีหลังนะ เนี่ยถุงเท้าก็คู่ละ7บาท ถูกมาก อันนี้อะไรแมส เสื้อคลุม อย่างตัวเนี้ย ถ้าหากว่าเป็น อันนี้ก็ส่งในไทยด้วยนะคะ ปกติถ้าอย่างเงี้ยเราซื้อตามตลาดก็ 150 บาท ประมาณนี้150 บาท แต่ดูดิในแอป Youpik 87 บาท มีค่าจัดส่ง 29 บาท แล้วก็เราได้รับ cashback ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันเดียวกันนะ 1 บาทกว่าๆ อาจจะไม่เยอะนะคะ แต่สำหรับบางคนอ่ะ ก็เอาไปบวกเพิ่มได้ ถ้าอย่างลูกค้าสั่งมากกว่า1ตัวนะ ค่าส่งมันก็อาจจะไม่ได้เพิ่มมากไปกว่านี้นะคะ อาจจะเพิ่มแค่ตัวที่2 อาจจะเพิ่มแค่5บาท หรือแบบบางทีอาจจะ10ตัวก็ราคา29บาท แล้วแต่สินค้านะคะ อันนี้ต้องเข้าไปดู เห็นไหมมันถูกมาก สินค้าในนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปสั่งจากจีน ไม่ต้องไปดีลจากโรงงานมาเองอะ พูดอย่างนี้ดีกว่า อันนี้มันจะไม่ได้แยกหมวดนะ มันจะเป็นรวมๆก็จะมั่วๆหน่อย แต่ทุกๆสินค้าเราเอาไปขายได้หมดเลยค่ะ อยากขายอะไร สินค้าในนี้มีประมาณ1ล้านรายการนะคะ โอเค คร่าวๆ อันนี้จะเป็นคูปองนะคะ อันที่3 แพรก็เก็บไปแล้ว ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นเหมือนแอปทั่วไปเลยค่ะ ที่มันจะมีแจกคูปอง แล้วก็เข้าไปเก็บได้ ก็เข้าไปดูนี่ก็สินค้าแบรนด์เยอะนะ แบรนด์ก็เป็นแบรนด์ทั่วไปที่อยู่ตามห้างเลยค่ะ พวก P&G L'Oreal Garnier MamyPoko อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย สินค้าทั่วไปที่เราซื้อในท็อป ในวัตสัน อันนี้คร่าวๆ อันนี้นะคะ อันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นพวกทีวี ก็รวมๆหลายหมวดนะ เห็นไหมคะ เราเอาไปขายได้เลย ไม่ต้องไปดีลกับโรงงานนะคะ เราไม่ต้องส่งเอง ไม่ต้องแพ็คของ สะดวกมาก ขายอย่างเดียว เป็นหน้าที่ ทำหน้าที่เป็นเซลล์ ขาย ขาย ขายอย่างเดียวจ้า อย่างแฟร์เนี่ยก็ลงขายของทุกวันเลยนะคะ คร่าวๆ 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 โอเค อันต่อไปเป็นอะไรเอ่ย สมัครเป็นสมาชิก 99 บาทตอนนี้ถูกมากๆนะคะ ดูดิ ปกติมันราคาตั้ง 999 บาทแน่ เห็นไหม เอาอะไรไปขายก็ได้ เซ็กซี่เชียว อันนี้พอก่อนนะคะ จะบอกว่าตอนนี้มีคอนโดด้วยนะคะ เพิ่งเข้ามาได้2วัน อันนี้แฟนก็ยังไม่ได้ศึกษานะ รู้แต่ว่าเข้าไปดูคร่าวๆอ่ะ ค่อนข้างหรู ส่วนใหญ่ติดรถไฟฟ้าขายง่ายค่ะ แต่พวกราคาอะไรเงี้ยแฟนยังไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นการซื้อคูปองมั้งคะในแอป แล้วก็ได้ส่วนลด ได้ส่วนลด 100,000 บาท เราก็ได้รับพวกค่าคอมอะไรไป เดี๋ยวอันนี้ค่อยไปศึกษาทีหลังนะ แฟนก็ยังไม่ได้ศึกษา รู้แต่ว่าดีมาก ตอนนี้ของทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เริ่มเข้ามาใน Youpik แล้ว อันนี้ก็เป็นพวกไลฟ์สดนะ สาวๆน่ารักมากค่ะ ทั่วไปเลยสินค้า เราสามารถที่จะเป็นตัวแทนได้ในนี้เลย ไม่ต้องไปเป็นตัวแทนโดยตรง คือเราถ้าหากว่าเราเป็นสมัครเป็น Youpiker ในเนี้ยแค่ 99 บาทเอง เราก็เป็นตัวแทนสินค้าได้ทุกอย่างเลยค่ะ มีระบบที่ค่อนข้างดีระบบหลังบ้าน เรื่องการโกงอะไรไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าหากว่าโกงจริงๆนี่เรา ไปประท้วงกันที่ <laughs> Lazada ได้เลย Lazada ตึกเดียวกันเลยนะคะ ตึก Lazada กับตึกYoupik ทำงานออฟฟิศเดียวกัน คือตัวแอป Youpik เป็นแอปที่พัฒนามาจาก Lazada นะคะ ในระบบบางระบบนะ แล้วเอามาทำโมเดลใหม่ เพราะว่าต่อไปเทรนด์ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นไปอะค่ะ เทรนด์การขายของผ่านแพลตฟอร์มพวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่า Lazada ก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะในการเป็นผู้นำทำแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เข้ามาขายในประเทศไทย ก็เป็นแพลตฟอร์มแรกนะ เป็นเจ้าแรก แล้วค่อยตามมาด้วย Shopee ค่ะ นี่ก็เรื่องประวัติพวกนี้ก็เดี๋ยวไปศึกษากันได้นะ เดี๋ยวอันนี้จะเน้นดูสินค้าก่อนนะคะ สินค้าแบรนด์ อันนี้เป็นสินค้าแบรนด์ ก็มีแบรนด์ทั่วๆไปเลยนะคะ สินค้าใน Youpik ก็จะเข้ามาอย่างน้อยสัปดาห์ละ 100 รายการนะคะ ที่เขาจะเอาเข้ามา บางอันไม่ติดเพราะว่าเน็ตแฟร์มันกากนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องรายละเอียดเรื่องสินค้าแบบเป๊ะๆนะ ก็โหลดแอปเข้ามาได้นะคะ โหลดแอป Youpik นะคะ ได้ทั้ง Android แล้วก็ได้ทั้ง iOS ใส่รหัสคำเชิญเพื่อเข้าร้านนะคะ เพื่อเข้าแอปอะ รหัส 17418 17418 รหัสแฟร์เองนะคะ เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวแฟร์จะช่วยสอนเรื่องการทำการตลาด เรื่องการพาใช้แอป เรื่องการเอาสินค้าไปขายในแพลตฟอร์มอื่นๆ พวกใน Facebook ใน LINE เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันได้ หมวดหมู่ อันนี้จะพาดูหมวดหมู่คร่าวๆนะคะ